สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่ดาหรือแม่ดาแม่นปั๊วะนะคะ พี่ดาแม่นปั๊วะจะมาพูดเกี่ยวกับชาวราศีธนูนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพร่างกายนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ พี่ดาแม่นปั๊วะขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจให้พี่ดาแม่นปั๊วะนะคะ พี่ดาขอกราบขอบพระคุณงามๆเลยค่ะ ท่านใดที่แชร์ให้พี่ดาหรือกดติดตามนะคะ พี่ดาขอให้รวยรวยรวยนะคะ ให้มีแต่ความรวยนะคะอ่าอันดับแรกเลยคือเรื่องการงานนะคะ การงานจะเป็นยังไงบ้างนะคะ คนที่ทำงานประจำนะคะ ท่านใดที่ทำงานประจำให้ระวังเกี่ยวกับ การขัดแย้งไม่ลงตัวนะคะสำหรับสำหรับสายงานเลยนะคะนะคะขัดแย้งไม่ลงตัวเกี่ยวกับเรื่องเจ้านายนะคะ แล้วก็เพื่อนร่วมงานนะคะ ช่วงนี้นะคะจะยียวนกวนประสาทเราหน่อยนะคะ ส่วนเจ้านายเนี่ยนะคะจะใช้งานเราเยอะ นะคะทำให้เราเกิดการกดดันนะคะในเรื่องการงานนะคะ แต่ขอให้คุณอดทนนะคะ แล้วคุณจะผ่านพ้นไปได้นะคะสำหรับ ชาวราศีธนูนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เรื่องการเงินนะคะ เรื่องการเงินของคุณชาวราศีธนูนะคะ จะมีเรื่องจับจ่ายใช้สอยนะคะ แต่คุณก็ผ่านไปได้โอ้ช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาพฤศจิกานี่ถือว่าตัวคุณเองนะคะ มีเรื่องจับจ่ายใช้สอยเยอะนะคะ ชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะ แต่ก็ถือว่านะคะ ก็จะมีตัวช่วยเข้ามาก็คือจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ จะมาช่วยเรื่องการเรื่องงานนะคะ เรื่องการเงินก็เลยจะสะพัดมือมากนะคะ ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ คนที่จะช่วยเหลือคุณได้นะคะ จะเป็นคนที่สูงอายุกว่านะคะ สำหรับชาวราศีธนูนะคะ เรื่องความรักนะคะ เรื่องความรักของชาวราศีธนูก็ถือว่ายังไปได้เรื่อยๆนะคะ ความรักของคุณก็ยัง ถือว่าเป็นความรักที่หวานฉ่ำอยู่นะคะ ในช่วงชาวราศีธนูในช่วงนี้นะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่เข้าใจกันมากขึ้น เห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นนะคะ ชาวราศีธนูประจำเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ อาจจะมีเกณฑ์พากันไปทำบุญไหว้พระนะคะ แต่ก็ถือว่าคุณลงตัวนะคะ ในเรื่องความรักนะคะ แต่เรื่องสุขภาพร่างกายของคุณเองนะคะ ที่ควรระวังนะคะ คุณจะหงุดหงิดใจง่ายนะคะ ในช่วงนี้เนาะนะคะ มีเรื่องอะไรเข้ามาหลากหลายมันเลยพัดพาทำให้คุณอารมณ์เสียได้ง่ายนะคะ แล้วท่านใดที่ไม่อารมณ์เสียก็เหมือนหงอยๆเหงาๆอย่างบอกไม่ถูกเลยนะคะ ในช่วงนี้ก็เลยทำให้สุขภาพร่างกายข้างในเราอาจจะรวนแปรปรวนหน่อยนะคะ แล้วก็ให้ระวังอุบัติเหตุมั่งเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่พี่ดาจะแนะนำการเสริมดวงก็คือหนึ่งนะคะ คุณต้อง ไปปล่อยปลานะคะ ไปปล่อยปลาสักสิบห้าตัวนะคะ แล้วก็นกหรือปลาก็ได้นะคะ แล้วก็ไปทำสังฆทานนะคะ หรือถวายผ้าไตรจีวรนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ แล้วทุกอย่างของคุณจะราบรื่นไปด้วยดีค่ะ ใครที่แชร์ให้พี่ดาก็ขอให้รวยรวยรวยนะคะอ่านะคะ วันนี้นะคะ พี่ดาขอกราบขอบพระคุณอย่างมากเลยนะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ